ครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ อ่า พอสิเดาออกบ่ครับว่าสิเฮ็ดหยังกัน โอ้ยบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วครับ เอ่อ ตั้งแต่โควิดสองสามปีมานี่ บุญบั้งไฟก็บ่ได้เบิ่ง บั้งไฟก็บ่ได้เฮ็ดครับ ไอ้หางผมตัดไว้ประมาณสามปีที่แล้ว ตัดไว้เหลาไว้ ราขึ้นดำปื้อๆหมดละ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเฮ็ดบั้งไฟโบกใหญ่ให้เบิ่งครับ นี่ครับกำลังผมสั่งอ่ามือมาครับ สั่งมือมาจากอุบลครับ เป็นมือมือครัวครับ มือเฮ็ดตะไลครับ แต่มาเฮ็ดบั้งไฟหางมันสิเป็นแนวใด เดี๋ยวเรามาลองเฮ็ดกันเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิพาลองจูดเบิ่งครับ เดี๋ยวเรามาแกะกะลังเบิ่งกันครับ ขี้เกียจผมสั่งมาสองโลครับ สั่งมาลองเบิ่งก่อนครับ เอ่อ เพิ่นว่ามันเป็นมือขัวมันแห้ง ผมก็ปกตินะบั้งไฟโบกอะผมผมสิเอามือทองบั้งครับ มือแท่งบั้งไฟใหญ่ ช่วงนี้บั้งไฟใหญ่เขากำลังอัดกันครับ ก็เลยหามือยากครับ ผมก็เลยเห็นเพจนี้ผมก็เลยสั่ง เดี๋ยวผมสิขึ้นให้ครับ รายละเอียด อ่า เพจล้อเล่นกินครับ ให้เครดิตเพิ่นครับ เพิ่นส่งขี้มือมาให้ทดลองครับ คันไผสนใจก็สั่งนำเพิ่นได้ครับ นี่เดี๋ยวผมขึ้นให้ครับ เดี๋ยวมาแกะเบิ่งกันครับ กำลังบักอย่างใหญ่เลยครับ นี่ไงเขาสิเฮ็ดเบิดนี่ครับ ขี้มือนี่สองโลครับ เขาสิเฮ็ดให้มันเบิดครับ เฮ็ดบั้งเดียวเลยครับนี่ มือ เดี๋ยวมาเฮ็ดกันครับผม นี่ครับ ก่อนเราสิอัดเราก็ต้องมาลองมือกันก่อนครับ ลองมือเพื่อหยังครับเราก็เบิ่งอ่า การเผาไหม้ของมันครับ ว่าบั้งไฟเราสิใช้เหล็กประมาณส่ำใดครับ รูใหญ่รูน้อย มันบั้งใหญ่บั้งน้อย มือเร็วมือช้ามันก็มีผลครับ เดี๋ยวเรามาลองกันครับ เบิ่งการเผาไหม้ของมันครับ มันบั้งใหญ่ครับ มันก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อครับ ย้านมันแตกนำครับ สิได้ล้างบ่ล้างก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวผมสิจูดให้เบิ่ง วางไว้นี่ล่ะมอๆนี่ เอากล้องตั้งไกลๆนี่ครับ เบิ่งกันครับ บันทึกบ่
โวแต่งซิ่ง พ่อกระบะรีโวแต่งซิ่งมันสวยแค่ไหนบอก พ่อทำอะไรอ่ะ
เบิ้งครับ
พ่อทำอะไร
เบิ้งครับ เบิ้งการเผาไหม้ครับ
ทำอะไร
โอ้ ยางแห้งนะครับ มือครัวได้นี่ครับ แจ๋วครับ มันเป็นมือใส่หมาดมาแล้วครับ ครับผมเราเข้ามาอัดกันเลยครับ เรามาเห็ดลำตัวกันครับ เห็นป่ะ ลำตัวมันครับ ตัวนี้เป็นสากเข้าครับสากเข้าบ่มีไงครับบ่มี สากคอสองครับ นี่ครับขนาด เห็นไหม นี่ครับบล็อกสองนิ้ว กระดาษกระลังทั่วไปนะครับ เอาเลย นี่ ทำโต๊ะมาได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็เสียกระป๋องเบียร์ครับเดี๋ยวแป๊บนึง ครับ แล้วก็กระป๋องเบียร์กระป๋องน้ำอัดลมอะไรครับ เราก็ มาตัก เบียร์เถื่อนนะครับ ส่วนนี้ก็ ผมคิดเองครับ ซื้อเบียร์มาเทน้ำมันถิ่มครับ นี่ครับ เอาทางนี้มันครับ เดี๋ยว นี่จังไว้ครับ มันมุนเล็กน้อยนะเอามาใส่เบิ่งครับมันสิพอดีนี่ครับ เอาก็หยอดกาวครับ เพื่อหยังครับ เพื่อเวลาเวลา เราหัด อันนี้ ขี้เกียจมันจะสิบ่แตกออกครับ เราก็หยอดกาว กาวในกระป๋องนี่ครับ เดี๋ยวเราหัดยาเดี๋ยวมันก็อยู่เองครับ นี่ครับใส่เข้าไปเลย เอายางงัดเลยครับ อย่าไปบีบกระป๋องเขาครับ อืม อืมยางไฟ เรียบร้อยแล้วลำโตเฮา ลำโตเฮาห้าสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่เฮาเขียนไว้ครับ ห้าสิบสี่ เลขสี่สิบสี่ มาเริ่มอัดกันเลยครับนี่ คงสิเฮ็ดได้แค่ลำตัวครับค่ำแล้วครับ บ่ายสามครึ่งแล้ว นี่ครับแนวตัวของเรา ใส่เข้าไปเลยครับเทละสัตว์ สองรอบครับ โตหาสิบห้าโตหาสิบสี่ นะครับ เต็มแล้วครับ เต็มแล้วครับ เอาสิมาใส่เหล็กกันครับ นี่ครับ เสียบเหล็กเลย เสียบตรงๆครับ นะ ใส่เหล็กเลย ใส่เหล็กเลยครับเรียบร้อยแล้ว เราจะมาห่อกาบกล้วยกันครับบัด ครับ อ่า เหล็กมันมัน ใส่มันมันมันอันนี้ยากครับมันทุบยากมันหมุนยาก ผมก็เลยเอาเป็นอันนี้ครับเอาเป็นเหล็กสลักครับนี่เอาหูเฟืองเลย นี่ครับนี่ไงนี่ เดี๋ยวเขาจะมาแท่งหูกันใหม่ครับ อันนี้เป็นหูกันครับนี่หูมันสีหยับประมาณนี้หูเฟืองมันครับ อืม อืมเดี๋ยว นี่ครับห่อกาบกล้วยครับ เห็นไหม ยางถัดหัวถ่ายครับใส่ไปแต่ละแผ่นนะครับ ห่อกาบกล้วยอะไรนะครับยากสุดทำบางไง ใส่ซ้อนไปเรื่อยๆครับ ยางดำกันครับ ก่อนที่มัดยางดำให้เฮาเคี่ยน อ่า ยางอันนี้ก่อนครับเคี่ยนให้ห่างๆเคี่ยนห่างๆก่อนครับ เคี่ยนทุบซื่อๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะพามาเคี่ยน ต่อทีละสองเลยครับ อืม ต่อทีละสอง บันทึกบ่ ครับมาเคี่ยนยางกันครับ เฮาสิบ่ฮู้ครับว่าหัวมันอยู่หม้องใดบ่เป็นหยังครับ เฮามัดหยุ่มไว้เลยครับ อยากใส่ ตีนครับ ครับ ไปเลย อย่าลืมนะครับยางต่อคู มันเป็นยางไง เรียบร้อยครับ เอามาแค่ยางดำกันครับ
อยู่ดีๆแล้วก็รอหนูลงเลยเวลา โง่
โอ้ผมก็ เดี๋ยวไปหายางก่อนครับ ยางผมพ่อยาง ยางกูเหมือนตกไปดีครับ ผมมาทุบกัน ไม่เลย
เป็นเดิมนะ ช่วย เลย พ่อ ขอกล่องน้ำ นี่ ของจริง มันเป็นหนูกวางที่ เป็นไง กันไกลก็ ผมไอโฟนข้างมัน
สากของมันไอ้
เห็นไหม
หูเฟืองมันสั่นครับเหล็กมันสั่น
เอามา
มันกระดอนออกมาครับ
เอามา เอามา
เดี๋ยวเราหาวิธีใส่กันครับ
เอามา